สวัสดีครับ
Welcome to Phuket International Airport. Please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign is off. All passengers are reminded to practice safe distancing when leaving the aircraft. The seatbelt sign will remain on to fulfill arrival formalities. You may unfasten your seatbelt when the seatbelt sign is off. As disembarkation will be carried out in groups, please remain seated until your row number is announced. Please take care when opening your overhead compartment and remember.
ครับอันนี้ก็เป็นการเข้าสู่ พิธีการนะครับ เรื่อง กรอกเอกสารต่างๆและกระตรวจเอกสาร ในการที่เราจะเข้าไป ในตัวจังหวัดภูเก็ต จะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุขและกองตรวจคนเข้าเมือง มา take care เรานะฮะ นี่แหละครับทุกอย่าง เป็นตามขั้นตอน ครับเพราะเรามาในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ นี่แหละครับ ทุกอย่างของตัวนี้ อันนี้จะมาในโครงการเดียวกัน ครับ นี่แหละครับประเดิมวันแรกเลยนะครับ โอเคนะครับ ครับก็เป็นการตรวจเอกสารนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ต่างๆก็จะมาตรวจเอกสาร จะมีเจ้าหน้าที่มาเลย ครับ โอ้ เป็นโครงการ ที่รัฐบาลทำขึ้นมา ให้เรา ต่างๆครับ แล้วก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองก็จะมาบอกติดต่อเรา นี่แหละครับผมก็อธิบายได้คร่าวๆวันนี้วันแรกครับ โครงการ ของเรา จะดำเนินการไปเรื่อยๆแล้ววันที่2วันที่3ช่วงที่เราอยู่ในโรงแรมเราก็จะอธิบายให้ท่านทราบ โอเคนะครับสวัสดีครับ ครับ
วิถีชีวิตชาวบ้าน
นี่แหละครับ เป็นอาหารมื้อแรก มื้อที่วันที่เราได้มากักตัวนะฮะเราก็มาทาน ชา นะลงชา ใน
ชาใบตุ้น
ใบตุ้นนะครับ ใบตุ้นภาษา ทางใต้ก็เขาเรียกว่าแปลว่าบ้าน ครับอันนี้แหละครับก็ มีชามีกาแฟหลายๆอย่างนะฮะ แล้วก็มีโรตีด้วยครับนี่นะครับมีเป็นโรตี
มีอาหารเช้า
ครับ มีอาหารเช้าซึ่งว่าแขกหรือว่าประชาชนส่วนมากก็นิยมมา ทานกาแฟและอาหารเช้ากันฮะส่วนมากคนพื้นที่ในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็จะมา ปฏิบัติตัวแบบว่า ข้าวเช้าเนี่ยจะเป็นชากาแฟซะส่วนมาก ครับเนี่ยนะครับดูบรรยากาศรอบๆเลยนะครับ ครับที่ผมถ่ายทำเนี่ยอยู่สามแยกโคกมะขามนะครับ ก็โฆษณาร้านเข้าไปหน่อยนะฮะ มื้อแรกนะฮะตัวกับผมเองก็มาทาน เนี่ยแหละครับ ชากาแฟแล้วก็โรตีด้วย ครับ แล้วเราก็มีสิทธิ์เดินออกมาทานอาหาร ครับที่แล้วน่าอยู่ครับผม ครับครับอันนี้ก็ เดินบริเวณใกล้ๆหาดป่าตองครับก็จะมีอาหารเช้าขาย ครับอันนี้เป็นร้าน โจ๊ก ไก่เด้งครับเขาก็เปิดช่วงเช้าผมก็เดินสำรวจตลาดไปว่าการที่มีไข้โควิดประชากรเขาจะเปิดร้านหรือทำมาค้าขายอะไรบ้างเราก็ดู เขาก็ยังเปิดปกตินะครับ ฮะอันนี้ก็จะมี ปลาท่องโกมีโจ๊กมีบะหมี่ต้มยำ ครับ <laughs> ครับ ครับครับ ทางเจ้าของร้านก็บอกของเขารับประกันคุณภาพ ครับ โอเคนะครับผมก็จะ พาแนะนำไปเรื่อยๆ ครับ ครับสวัสดีเช้าวันกักตัววันที่2นะฮะ หลังจากเมื่อวาน วันแรกที่เราได้ลงจากสนามบิน เราก็เดินทางมาที่โรงแรมนี้เลยนะครับไอบิส ที่หาดป่าตองครับ นี่แหละครับสภาพ โรงแรมและ แขกที่มาพักก็ยังพอมีอยู่ฮะธุรกิจก็ยังพอมี จะถามว่ามันคึกคักเหมือน ก่อนมีไข้โควิดหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่ครับแต่เขาก็ยัง บริหารธุรกิจของเขามา ไปเรื่อยๆนะครับก็ยังพอตู้ไปได้ยังพออยู่ได้ ถึงโควิดมันจะ เป็นโรคระบาดอย่างร้ายแรงอย่างไร เศรษฐกิจที่นี่ก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปครับเพราะ การลงทุนเขาต้อง เป็นการต่อสู้ครับ ต้องยาวครับอันนี้ก็ทางไปลง หาดป่าตองเลยนะครับโรงแรมนี้อยู่ไม่ไกลจากหาดป่าตอง ครับอีกสักพักเดียวกับผมก็จะไปรีวิวในห้องให้ดูครับผมจะต้องกักบริเวณนี้ อีก ประมาณ12 วันเพราะวันนี้วันที่2แล้วผมกักตัวมา2 วันแล้วครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้กักตัวแต่ที่ในโรงแรมนะฮะ เราก็เดินสามารถเดินเหินได้ แต่ขอให้อยู่ในบริเวณเกาะ ซึ่งเมื่อกี้นี้เราก็ไปทานอาหารเช้ามา ครับ นี่แหละครับสภาพความเป็นอยู่ถามว่าแพงไหมครับ กับ ราคาค่าห้องฮะที่ผมจองมาก็อยู่ประมาณคืนละ 1,000 บาท ครับ ไม่แพงครับ คิดว่า ถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินต่างประเทศแล้วของเราถูกมากครับ ครับถ้ายังไงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวผมจะพาท่านไปชมชายหาดเลยนะครับสวัสดีครับ ครับ ยามเช้าในการกักตัวของวันที่2นะครับ หลังจากเมื่อกี้เรา พาท่านไปชม ธุรกิจและการขายอาหารของชาวบ้านธรรมดา ก็ยังเปิดกันอยู่นะ อันนี้ครับเป็นภายใน โรงแรมที่เรามากักตัว 14 วัน ครับ เราจะต้องอยู่ที่นี่ให้ครบ 14 วัน และจนกว่าเขาจะสวอปจมูกเราเป็นครั้งที่3เขาจะถึงจะปล่อยเราไป กลับบ้านได้หรือว่าไปเที่ยวสถานที่ต่างๆเช่นกลับเข้ากรุงเทพหรือไปเที่ยวเชียงใหม่ สภาพโรงแรมครับ คิดว่า น่าอยู่ครับ เมื่อเปรียบเทียบราคากันแล้วก็ว่าน่าอยู่ โอเค ครับ ครับ รีวิวภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะครับที่ผมถูกกักตัว เมื่อเช้าเราก็ไปทานอาหารที่รายการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์มาครับก็โอเคนะครับ วันที่2การกักตัวเนี่ยเขาก็จะ เช็คทุกอย่าง ก่อนออกจากสนามบินเมื่อวานนี้นะครับเขาก็เช็คเรา โดยการ swab ที่จมูกนะฮะ แล้วก็ใช้เวลา 24 ชั่วโมง เราก็ต้องมากักตัวในห้องครับนี่แหละครับห้องที่ผมกักตัว ครับอันนี้เป็นบริเวณ โรงแรมไอบิดนะฮะผมก็จะพาไปดูห้องว่าเป็นยังไงมั่งครับ ครับเชิญเลยครับนี่แหละครับห้อง อันนี้ก็เป็นภายในห้องนะครับ ครับ ภายในห้อง ผมสอบถามเขาแล้วว่าช่วงนี้ เป็นช่วง low season ก็ ห้องมันก็จะไม่แพงเท่าไหร่ครับเฉลี่ยแล้วก็วันก็ประมาณ 1,000 บาทเองครับ นี่นะครับ ก็จะมีเตียง มีอะไร ครับ นี่แหละครับ วันนี้ผมกะจะไปเดินชายหาดผมก็ ใส่กางเกงขาสั้น นะฮะ นิดหน่อย ครับนี่ครับ นี่แหละครับผมจะต้องกักตัวอยู่ในนี้นะครับทั้งหมด เป็นเวลา 14 วัน 14 วันครับ 14 คืนแล้วก็ 15 วันนะครับ ถึงออกไปนอกเกาะภูเก็ตได้เรา หลังจากนั้นเราก็ อาจจะ กลับกรุงเทพหรือว่าไป ได้ทุกที่แหละครับ เนี่ยกักตัวครับนี่แหละครับนี่วิวทิวทัศน์ ครับ ครับเห็นข้างนอกนะครับเนี่ยครับ ผมรีวิวห้องอันนี้เราเช่า เราต้องออกเองครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เราออกเอง ค่าห้องแล้วก็ค่าข้าว3 มื้อเราก็ออกเองแต่ว่าโรงแรมที่ผมอยู่นี่ก็เป็นระดับ4 ดาวก็ว่าได้ครับไม่แพงเท่าไหร่นะครับ ไม่แพงครับ ครับ นี่แหละครับ มี ต่างๆครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วยนะครับอันนี้เป็นห้องน้ำครับ ในนี้เป็นห้องน้ำอ่ะ อันนี้ห้องน้ำอ่ะ ครับหรูใช้ได้ครับ ครับห้องน้ำอย่างดีครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นด้านบริเวณล็อบบี้เขา ล็อบบี้โรงแรม ส่วนโซนด้านหลังของผมนี่ก็เป็นโซน terrace ออกไปสระว่ายน้ำ ก็จะมีร้านอาหารเล็กๆน้อยๆของโรงแรมนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น <laughs> เคาน์เตอร์ ประชาสัมพันธ์ของเขา โอเคนะครับ ครับ
จบการฝึกอบรมไม่ใช่โอกาสนะคะ
ในการมาเที่ยวภูเก็ตเที่ยวนี้เราก็พาท่านมาเที่ยว
ผู้บริหารงานช่างพัฒนาฝีมือช่างก็ได้
เซ็นทรัล ที่ภูเก็ตครับ ก็ยัง
ช่างก็ไม่น่าเหมือนกันนะคะเพราะว่าทางเครื่องการ
คึกคักอยู่นะครับ
ฝึกอบรมในส่วนของการติดตั้งเครื่องปรับอากาศขนาดเล็กนะคะ
นี่แหละครับเซ็นทรัลภูเก็ตนะฮะ
พร้อมกับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศภายในบ้านด้วยเรียกได้ว่าผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยถ้าเจอปัญหาในเรื่องของ
คิดว่า ยังคึกคักอยู่นะ ครับ
แอร์เสียนะคะหรือว่า
ครับ
ต้องการติดตั้งภายในบ้านเพื่อครอบครัวเองนี่รับประกันได้เลยนะคะว่าผู้เข้ารับการอบรมในวันนี้มีฝีมือนะคะไม่แพ้ช่างทั่วๆไปเลยเพราะว่าได้เจอหน้างานจริงๆนะคะในเรื่องของทฤษฎี
นี่ครับสัญลักษณ์ทางใต้ภูเก็ต
และความรู้ต่างๆนะคะรวมไปถึงกับ
ครับ
การส่งมอบความรู้จากสมาคมและชมรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลย
ครับ เซ็นทรัลที่ภูเก็ตนะครับอันนี้ ครับ
นะครับ การนั่งเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ละองค์กรคณะกรรมการฝึกอบรมนะครับ ที่หลังเก้าอี้มีเขียนอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็ถ่ายทำ
สองตัวแรกเป็นของช่างก็นั่งแถวยาวเลยนะครับ
การกักตัว
สองแถวแรก
เพราะเรามาอยู่ในโครงการเขาแล้วแต่เขาก็ปล่อยให้เราได้เที่ยวนะฮะ
ของช่าง ดูใต้ที่เก้าอี้
ไม่ต้อง
สองแถวยาวสองแถวยาวในการฝึกอบรมแต่ละรุ่นนะครับ
ถูก ล็อกอยู่ในห้อง ผมคิดว่า
ของสาชีพนะครับ
ที่นี่สะดวกกว่านะครับ
เราก็ในส่วน
เรายังได้เที่ยวยังได้
social distancing นะคะ
สัมผัสกับโลกภายนอกบ้าง
ในส่วนของ
ถ้าเกิดว่า ไปในนามของรัฐบาลที่เขากักตัว เขาน่าจะอยู่ ในโรงแรมอย่างเดียวนะฮะ ครับอันนี้แหละครับดีที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่ามาภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดีที่สุดครับผม ไม่ต้องกักตัวเที่ยวได้เลย ครับ
ถ้าสังเกตตอนนี้นะคะด้านขวามือของนางเพนนะคะสองแถวแรก
โอเค
จะเป็นของช่างเพชรเองนะคะ
โอเคนะครับอันนี้แหละครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์
ส่วนถัดมาจะเป็นของ สปาค่ะ สปานะคะแล้วก็ตรงกลางจะเป็นของบาริสต้ากับ